ทุกคนแอนขอนั่งแบบแชร์ความคิดเห็นที่อยู่ในหัวแอนตอนนี้ได้ไหมคะ คือแอนนั่งกินโยเกิร์ตอยู่นะ แล้วคือคืนเนี้ยแอนมีดินเนอร์กับเพื่อนที่เพิ่งกลับมาจากออสเตรเลีย แล้วเราไปร้านอาหารเอลโมคาโดแล้วอาหารเขาอร่อยมาก like really really good แอนก็เลยอยากกินเยอะเพราะอยากกินให้แบบ ไม่ได้ไปนานไงคะก็เลยแบบหลายอย่างที่อยากกิน แต่ว่าเป็นคนที่แบบ เกลียดการอึดอัดท้องมากๆ ก็เลยกะว่าโอเค เดี๋ยวไม่ได้กินอะไรเยอะช่วงนี้จะได้ไปกินตอนเย็นให้แบบไม่อึดอัดท้องอะ่ะ คือ แอนเป็นคนที่แบบเวลาท้องอึดอัดแล้วจะแบบนอนไม่ได้ ก็เลยโอเค เอาอย่างนั้นดีกว่า แต่ว่าไปไปมาๆแล้วหิวอะ เรากลัวแบบถ้ากินอะแอนจะกินอาหารที่นั่นไม่ได้เพราะจะอิ่มเกิน แต่อยากกินอาหารที่นั่นมากๆ ก็เลยไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยกินโยเกิร์ต แต่กลัวอิ่มอะ <laughs> get ปะ